บทที่ สิบหก นะครับ เราเอาความรู้ของเราทั้งหมดนะครับ ที่ได้เรียนเรียนกันมาเนี่ย แล้วเราก็จะเอามารวบรวมมาใช้กับธีมที่มีให้ใช้นะครับ พวกแบบ ยู ไอ Library อะไรพวกนี้ที่เขามีให้นะครับ ซึ่งทำให้เราแบบเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แล้วไม่ต้องมานั่งเขียน ซี เอส เอส เองเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ที่ผมเลือกมาก็จะเป็น เอ็ม ยู ไอ นะครับ แล้วก็เป็น Material Design นะครับ อันนี้ก็ใช้ง่ายสะดวก แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะใช้ create next app นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่า เอ็ม ยู ไอ นะครับ เหตุผลที่ผมสร้าง project ใหม่ อันนี้ก็เพราะว่าผมอยากให้เห็นเลยนะครับ ว่ามันเริ่มจากศูนย์ยังไงนะครับ ระหว่างที่เรากำลัง import กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่า มาที่ เอ็ม ยู ไอ ดอท คอม นะครับ แล้วก็กด get start เลยนะครับ จังหวะที่กด get start เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าวิธีการ install นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขา install กันยังไงนะครับ เปิดเข้ามาที่หน้าผลลัพธ์เรา นี่ได้เหมือนกันนะครับ แค่สีไม่เหมือน นะครับ จริงๆแล้วมันใช้ง่ายมากเลยนะครับ ก็ เราสามารถเอาพวกนี้มาประกอบได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในบทต่อไปเนี่ยผมจะมาสอน วิธีการทำ sidebar pop up ดีกว่า ที่เขาเรียกว่า drawer นะครับ ที่มันแบบเด้งๆขึ้นมา ดูว่าแบบเขาทำยังไงแล้วมันยากไหม ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คนอยากทำนะครับ ตอนเขียนหน้าเว็บนะครับ ก็บทนี้หวังจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ